はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis ครับและในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงกิจกรรมประจำเดือนตุลาคม 2025 กันนะครับกับตัว EX Style Awaken Fast Track Campaign นะครับก็เป็นแคมเปญที่ต้อนรับการมาของระบบใหม่คลาสที่ 3 ของผู้เล่นก็คือจะเป็นเรื่องของ EX Style แล้วก็เป็นการต้อนรับผู้เล่นเก่าที่หายไปนานเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็มีการแจกของมากมายซึ่งจะมีไฮไลท์เนี่ยเป็นตัวบัตร EXP ที่เยอะถึง 30 ล้าน EXP กันเลยทีเดียวนะครับก็มาเริ่มจากแคมเปญส่วนแรกที่มีเหมือนกันทุกคนกันก่อนเลยกันละกันนะครับนั่นก็คือการสุ่มกาชา SG แบบฟรีๆก็คือจะเป็นตัวตุ๊กตาตู้นี้นะครับก็คือมันจะเป็นตุ๊กตาที่จะให้เราเนี่ยทำการสุ่มได้วันละ 10 โลด้วยกันนะครับก็คือสามารถสุ่มวันละ 10 10 10 กันไปได้เรื่อยๆแล้วก็จะมี limit สูงสุดอยู่ที่ 100 โลด้วยกันนะครับก็แค่ล็อกอินประจำวันมาทำการเปิดครบ 10 วันเนี่ยก็จะสามารถได้รับของรางวัลแบบเต็มที่กันแล้วซึ่งตัวตุ๊กตาตู้นี้นะครับจะอยู่แบบไม่มีกำหนดการกันเลยนะก็คือมันจะอยู่กันไปแบบยาวๆกันเลยแต่ว่ามันจะไม่ได้แบบถาวรอะไรขนาดนั้นนะครับก็คือมันจะอยู่ไปจนกว่าจะมีแคมเปญที่คล้ายๆกันเนี่ยมาแทนที่ของเก่าแล้วก็ของอันเก่าเนี่ยก็จะหายกันไปนะครับแต่เอาเป็นว่าในตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นกำหนดการที่จะอยู่แบบยาวๆแบบไม่มีกำหนดการไปก่อนก็แล้วกันละนะซึ่งเราก็สามารถทำการสุ่มแบบฟรีๆวันละ10โลแบบนี้กันได้นะครับทำการสุ่มกาชา เปิดกาชามาก็สำหรับตัวตู้ SG ในครั้งนี้นะครับก็เป็นตู้กาชาที่นำของแบบเก่าๆ SG แบบที่ผ่านมาเนี่ยกลับมาวนอีกครั้งหนึ่งก็ให้กับแบบทั้งผู้เล่นที่เล่นอยู่ตอนนี้เนี่ยได้สุ่มกันอีกครั้งผู้เล่นหน้าใหม่ก็ยังสามารถตามของเก่าๆกันได้บ้างบางส่วนแบบนี้นะครับแล้วก็อันไหนที่เราแบบยังไม่เคยใช้งานเนี่ยก็สามารถทำการกดใช้งานกันไปได้แล้วก็วันนี้เนี่ยก็คือจะไม่สามารถกดได้แล้วนะครับต้องรอวันต่อไปนะแล้วก็จะอยู่แบบยาวๆกันไปเลยของในตัวตู้ก็จะมีประมาณนี้ก็ลองไปเช็คกันดูกันแล้วกันนะครับนี่จะเป็นแคมเปญส่วนแรกที่จะเป็นตัวตุ๊กตา SG ที่ทำการสุ่มได้ฟรีๆเนี่ยทั้งหมด 10 โลต่อวันสูงสุดก็คือจะเป็น 100 โลด้วยกันนะครับแล้วก็ถัดมาเนี่ยก็คือจะเป็นกิจกรรมส่วนที่เป็นเฉพาะผู้เล่นที่แบบเพิ่งจะกลับมานะครับซึ่งผู้เล่นที่แบบเพิ่งจะกลับมา returning player ในครั้งนี้เนี่ยจะจำกัดว่าหายไปนานเกิน 30 วันก่อนหน้านี้ก็คือตลอดทั้งเดือนกันยายน 2025 เนี่ยไม่ได้ล็อกอินเข้ามาในเกมกันเลยก็จะเข้าเงื่อนไขอันนี้นะครับก็คือตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมไปจนถึงวันที่ 5 พฤศจิกายน 2025 นะครับ ก็คือจะมีตัว Welcome Back Login กันอยู่ด้วย ก็คือมันจะเป็น Login Bonus นะครับ ที่ทำการล็อกอินเข้ามาในเกมเนี่ย ก็จะรับของต่างๆกันไป ซึ่งหน้านี้จะขึ้นมาเฉพาะผู้เล่นที่หายไปนานเท่านั้นนะครับ ซึ่งอย่างในวันแรกเนี่ย ก็คือจะได้รับบัตร EXP มา 30 ล้าน EXP กันเลยทีเดียวนะครับ ก็คือสามารถได้รับเลเวลแบบค่อนข้างจะเยอะระดับหนึ่งกันเลยทีเดียวกันแล้วนะ แล้วก็วันต่อๆไปเนี่ย ก็จะแบบมีพวก material ต่างๆ ที่ใช้ในการอัปเกรดตัวอาวุธตัวชุดเกราะเอยจะมีตัวบัตรที่แบบใช้ในการเปิดตัวคลังกับไอเทมอื่นๆ ที่ก็สามารถรับจากการล็อกอินประจำวันตรงนี้นะครับ สูงสุดก็คือจะเป็น 14 วันด้วยกันแล้วนะ แล้วก็ระยะเวลาที่ให้ล็อกอินเนี่ยก็คือตลอดทั้งเดือนไปจนจบวันที่ 5 พฤศจิกายนกันเลยทีเดียวนะครับนี่คือส่วนที่ 2 แล้วก็ถัดมาส่วนที่ 3 นะครับ ก็คือจะเป็นการแจกของแบบผู้เล่นที่หายไปนานเหมือนกัน อันนี้ก็เงื่อนไขเดิมก็คือผู้เล่นที่หายไปนานเกิน 1 เดือน ก็จะสามารถรับตรงส่วนนี้ได้ อย่างแรกก็คือจะเป็นตัวคลังนะครับ จะเป็นคลัง Material Storage กับ Extend Storage 1 เนี่ย จะมีการเพิ่มระยะเวลาให้ฟรีๆ 5 วันด้วยกันนะครับ ก็คือเข้ามาในเกมปุ๊บเนี่ย มันจะทำงานแบบ auto เลยไม่ได้แบบไปเป็นบัตรนะครับ ก็คือเข้ามาในเกมปุ๊บ ก็จะสามารถใช้คลังทั้งสองอันนี้ได้ฟรีๆ 5 วันกันเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ในตัวคลัง OP Team Storage เนี่ย ก็จะมีการแจกของกันด้วยนะครับ ก็จะมีเป็น 10 Star Gem ตัว N Grinder ของตีบวกต่างๆ แล้วก็ไอเทม boost ต่างๆ ตามนี้เลยนะครับ ก็เป็นของแจกที่จะอยู่ในตัว OP Team Storage ก็สามารถไปรับกันได้เลยนะครับ คืนนี้จะอยู่ในตัวคลังแบบ OP แยกกันไป ก็อย่าลืมไปรับกันด้วยกันแล้วกันนะ ซึ่งแคมเปญส่วนนี้นะครับ จะอยู่แบบไม่มีกำหนดการเหมือนกับตัวตุ๊กตา SG กันเลยนะครับส่วนแรกที่เป็นล็อกอินเนี่ยจะมีการจำกัดว่าเป็นแค่เดือนนี้ แล้วก็ส่วนที่เป็นการได้รับตัวคลังฟรี 5 วันกับตัวไอเทมตรงนี้นะครับ จะอยู่กับแบบยาวๆกันเลย ต่อให้เราล็อกอินหลังเดือนนี้ไปแล้วเนี่ยก็ยังสามารถรับไอเทมเหล่านี้กันได้อยู่นั่นเองนะครับนี่จะเป็น 2 ส่วนที่เป็นเฉพาะสำหรับผู้เล่นที่หายไปนานเกิน 1 เดือนด้วยกันนะครับ แล้วก็ทีนี้ส่วนถัดมาเนี่ยก็เป็นส่วนที่มีเหมือนกันทุกคนกันบ้างนะครับ นั่นก็คือการจำหน่ายของที่ร้าน Treasure Shop นะครับก็มาดูที่ตรงร้าน Treasure Shop ที่แบบเป็นการใช้ตัวเงิน m s เนี่ยในการซื้อกันนะก็จะเห็นว่ามันจะมีตัวอาวุธซีรีส์ยูเวลูก็คือซีรีส์จูล็อกนั่นเองนะครับ คือตอนนี้มันเป็นแคมเปญที่ให้เราสามารถทำอาวุธตัวเนี้ยได้แบบง่ายๆ แล้วก็จะมีตัวชุดเกราะกันด้วยนะครับ ก็คือจะเป็นชุดเกราะ 12 ดาวที่เป็นพวกเรากุลูอาร์เมอร์ อันนี้เนี่ยก็จะมีการขายอยู่ที่ราคา 30,000 เองนะครับ แค่ 30,000 เอเมเซต้าเนี่ยก็คือสามารถซื้อไปใช้งานกันได้ แล้วก็จะมีตัวฟิกซ่านะครับแบบเลเวล3ติดมาด้วย แต่ฟิกซ่าเนี่ยมันจะเป็นการสุ่มนะ แต่ละวันในการที่เรากดรีตัวร้านค้าเนี่ยตัวไอเทมก็จะมีการเปลี่ยนกันไปนะครับอย่างเช่นตอนเนี้ยมันมีเป็นดาบเป็นแบบ ตัวมีดคู่ตัวปืนกลใช่ไหมถ้าหากทำการกด reset ร้านค้ากันไปนะครับ ทุกคนสามารถ reset ได้ฟรีๆเนี่ย1ครั้งต่อวันด้วยกันนะ ก็จะเห็นว่าตัวอาวุธก็เปลี่ยนไป ฟิกซ่าก็มีการเปลี่ยนแปลงกันไป อันนี้ก็สามารถมาเช็คเรื่องเกี่ยวกับตัวฟิกซ่าที่ในตัวร้านค้าอันนี้กันได้ในแต่ละวันกันได้เลยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีการจำหน่ายตัวไอเทมที่ใช้ในการบวกของกันด้วยอ่ะก็คือมันจะเป็นตัวไอเทมเซตนี้นะครับ ที่มันจะเป็นพวกพูรากุลุวันแล้วก็จะมีตัวไอเทมที่เป็นตัวโวลที่เราสามารถใช้ในการอัปเกรดตัวโวลเนี่ย ก็จะมีการจำหน่ายด้วยเช่นกันในราคาแค่ 1,050 เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งนี้ก็จะมี limit ในการแลกเล็กน้อย แต่ว่าถ้าหากใครที่สามารถไปเล่นคอนเทนต์แบบ end game กันได้เนี่ย ของเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นะครับ ก็คือสามารถไปฟาร์มหาเอาเองเลย เพราะตอนเนี้ยมันฟาร์มค่อนข้างจะง่าย แต่ถ้าหากใครที่ขาดแค่แบบชิ้น 2 ชิ้นเนี่ย ก็คือสามารถมาซื้อร้านค้าตรงนี้กันได้เลยนะครับซึ่งสำหรับตัวร้านค้าที่ตรงนี้นั้น ก็จะอยู่ไปตลอดทั้งเดือนก็คือจะไปจบในวันที่ 5 พฤศจิกายน 2025 นะครับ แล้วก็ส่วนต่อมาก็คือจะเป็นบูธทำของอ่ะมาที่ Item Lab
いらっしゃい。
มาที่ร้าน Item Lab นะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมีบูธสีเหลืองเนี่ยขึ้นมากันอยู่ด้วย ซึ่งอันนี้จะเป็นบูธให้กับของ 5 อย่างนี้นะครับ ก็คือมันจะเป็นตัวอาวุธซีรีส์จูล็อกจะมีตัวอาวุธซีรีส์วอลูเฮลูแล้วก็ซีรีส์ไอเดลูนะครับ ก็คือเป็นขั้นอัปเกรดของตัวจูล็อกกันแหละ คือตัวอาวุธซีรีส์จูล็อกนั้นจะสามารถอัปเกรดได้ทั้งหมด2ครั้งก็คือมีเป็น 3 ขั้นด้วยกันนะครับซึ่ง3ขั้นนี้จะมีเงื่อนไขของการได้รับบูธในครั้งนี้ แล้วก็รวมถึงตัวชุดเกราะกันด้วยนะครับซึ่งชุดเกราะเนี่ยก็คือเป็นแบบ 3 ชิ้น ก็คือจะมีทั้งพุรากุลุ armor แล้วก็เอซุคุลุ armor ทั้งแบบสีเขียวแล้วก็สีม่วงกันด้วยนะครับที่จะได้รับบูธตรงส่วนนี้ ซึ่งบูธมีอะไรกันบ้าง ก็เริ่มจากอย่างแรกก็คือจะเป็นตัวเพิ่มโอกาสติดแบบ Great Success นะครับแบบบวก 100%เลยก็คือเราทำการตีบวกอาวุธพวกเนี้ยก็คือจะมีการติดแบบ 100% เสมอ แล้วก็ถัดมาก็คือจะมีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะครับในการทำตัว Augment ก็คือจะมีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการทำ Augment เนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีก 10%แล้วก็การทำตัว Preset หรือก็คือการทำตัว Fixa เนี่ยก็มีโอกาสติดเพิ่มขึ้นมาอีก 10%กันด้วย แล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยก็คือจะเป็นการลดราคานะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมีการลดราคาทั้งแบบในเรื่องของการใช้เงินเอเมเซนต้าแล้วก็ตัวไอเทมใช้ในการบวกนะครับ มันจะมีการลดลงไป 75% ก็คือจากเดิมที่ใช้แบบเงินหลักแสนเนี่ยก็เหลือแค่หลักหมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ต้องการจะทำแบบตัวอาวุธซีรีส์จูล็อกหรือว่าจะเป็นชุดเกราะ 12 ดาวในช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงที่น่าทำมากๆกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เป็นของที่ ผมจะแนะนำว่าผู้เล่นที่แบบหายไปนานหรือผู้เล่นหน้าใหม่เนี่ยผมจะเชียร์ว่าให้ทำตัวอาวุธซีรีส์จูล็อกก็ไม่เสียหายนะครับเพราะว่าตัวจูล็อกเนี่ยก็เป็นอาวุธที่ค่อนข้างจะติด top ในระดับหนึ่งถึงแม้ว่าจะไม่ใช่แบบอันดับหนึ่งเลย แต่ว่ามันเป็นอาวุธที่ถ้าหากเรามีของดีแล้ว ก็สามารถย้ายเรื่องเกี่ยวกับ augment เนี่ยไปที่อาวุธชิ้นอื่นกันได้ คือถ้าหากว่าเราทำให้ไปแล้วเนี่ย เราจะต้องแบบมีการใช้งานตัวบัตรย้าย augment ในการย้ายไปชิ้นอื่นใช่ไหมแต่ถ้าหากว่าเป็นอาวุธซีรีส์นี้จะขั้นไหนก็ได้ จะเป็นการย้ายแบบฟรีๆกันไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า มองแบบระยะยาวนะ ต่อให้เราทำว่าตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ยังสามารถโอนไปที่ชิ้นใหม่ต่อไปกันได้ด้วยประมาณนี้นะครับอ่ะก็จะเป็นเรื่องของตัวบูธที่ Item Lab นะครับ ก็จะเชียร์ว่าทำทั้งแบบตัวเวซี่จูล็อกแล้วก็ตัวชุดเกราะ 12 ดาวกันด้วย นี่ก็จะเป็นส่วนของตัวบูธนะครับอ๋อแล้วก็บูธนี้อยู่ไปตลอดทั้งเดือนเหมือนกัน ก็จะไปจบในวันที่ 5 พฤศจิกายน 2025 นะครับ นี่ก็เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับตัว EX Style Campaign ที่มาในเดือนตุลาคม 2025 นี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวในสัปดาห์หน้าก็คือวันที่ 8 ตุลาคม 2025 นั้น ก็จะมีการแจกแหวนกันด้วย ก็คือจะเป็นตัวแหวน Type 2 Simple Guard นะครับ เป็นแหวนที่จะเพิ่ม Damage Resist เนี่ยให้อีก 5%ด้วยกัน ซึ่งอันนี้มันจะเป็นระบบใหม่ที่ความจริงตอนนี้เนี่ยก็อัปเดตเข้ามาในเกมแล้วนะครับ ถ้าหากว่ามาดูที่ช่องชุดเกราะ อ่ะก็จะเห็นนะครับว่ามันจะมีช่องเกี่ยวกับ skill ring เนี่ยเข้ามากันแล้วอันนี้มันจะเป็นช่องในการใส่แหวนนะครับ เป็นแหวนแบบ Type 1กับ Type 2นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นระบบใหม่ที่เพิ่งมาในฝั่งของ New Genesis แต่ความจริงฝั่งของ PSO2 ก็มีกันมากันอยู่แล้วแหละเนอะอันนี้ก็เพื่อจะมาให้กับฝั่งของ New Genesis นะครับที่จะเป็นแบบแหวนที่จะมีการเพิ่มทั้ง status แล้วก็ความสามารถต่างๆ ที่เดี๋ยวจะเริ่มได้รับกันจริงๆเนี่ยจะเป็นสัปดาห์หน้าก็คือวันที่ 8 ตุลาคมนะครับ อันนี้เป็นช่องที่มาใส่ในเกมก่อน แล้วก็เดี๋ยวในวันที่ 8 เนี่ยก็จะมีทั้งการได้รับแหวนแบบใหม่ มีการแจกแหวนฟรีๆจากกิจกรรมในครั้งนี้กันอยู่ด้วย ซึ่งสำหรับการหาแหวนนั้นเป็นยังไง แต่ละแหวนเอฟเฟกอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวก็จะมาทำคลิปกันเหมือนเดิม ก็เดี๋ยวเราติดตามกันต่อไปได้เลยนะครับนี่ก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับแคมเปญ EX Style ในครั้งนี้นะครับ ก็คือมันเป็นแคมเปญที่ต้อนรับทั้งผู้เล่นแบบที่หายไปนาน แล้วก็การต้อนรับการมาของระบบใหม่ที่เป็นตัว EX Style ที่เป็นส่วนกับเป็นคลาสที่ 3 ของผู้เล่นตรงนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวจะมีการทำคลิปอธิบายอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าขอเวลาทำนิดนึงเพราะว่าผมทำแบบคลิปเดียวแบบจบไปเลย จะอธิบายทั้งเรื่องเกี่ยวกับเรื่องพื้นฐาน แล้วก็ skill ต่างๆของตัว EX Style กันด้วยจะเป็นยังไงก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน